นี่คะรับวาดและริกโมเดลไหมคะ สามารถติดต่อได้นะคะ เดี๋ยวมาดูราคากันก่อนได้ เพราะว่าเจ้าปายังไม่ได้มีราคาเป็นชิ้นเป็นอันค่ะ แต่ว่าอยากรับอยากถ้ามีโอกาสอยากรับค่ะ แต่ตอนนี้คิวงานอาจจะยาวหน่อย เพราะว่าจะปอเพิ่งรับทำ loading ไปนะคะ ตอนนี้ยังไม่เสร็จยังค้างเติ่งอีกประมาณ 4-5 งาน น่าจะจบเดือนมิถุนาค่ะ แต่สามารถแบบว่าคุยตีราคากันก่อนได้ แต่จะปอดีไซน์ไม่เป็นนะ เพราะฉะนั้นถ้ามีดีไซน์มาจะดีมากค่ะผมกำลังจะจ้างภาพเอลเด้งเลยอะเอลเด้งได้ตลอดเลยฮะ ภาพที่เป็น YCS อะจะปอใช้เวลาวาดค่อนข้างเร็วนะคะ จะปอก็จะสลับวาดกับงานใหญ่ค่ะ เหมือนถ้าเราวาดงานที่มันซ้ำๆจนเกินไปอะจะปอรู้สึกว่ามันจะเบื่อหนึ่งมันเบื่อเบื่อแน่ๆแหละ ก็เลยจะปอพยายามรับงานหลาย ๆ สเกล ถ้าสมมติว่าเป็นสเกลตัวเล็กจิบบี้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะสลับกันไปกับวาดตัวใหญ่ เพื่อให้ตัวเองได้แบบคลายเครียดด้วยใช่ เพราะฉะนั้นภาพที่เป็นภาพเล็ก ๆ หรือว่า YCS ก็ยังสามารถแบบว่ารับได้ แต่ว่าส่วนอย่างโมเดลอะโมเดลจะปอรู้สึกว่ามันเป็นงานใหญ่ค่ะ เออจะปอก็อาจจะต้องใช้เวลาเป็นเดือนถึงจะเสร็จงานอะไรอย่างเงี้ย โอเคเลยค่ะ เดี๋ยวให้พี่ทีมงานติดต่อไปงาน เพราะรู้สึกชอบลายเส้นคุณจะปอมาก ขอบคุณมากเลยครับผม แต่ว่าจะปอรับผู้หญิงนะ <laughs> จะปอยังไม่ถนัดวาดผู้ชาย ผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงมาได้อะค่ะ ผู้หญิงมาได้ สามารถติดต่อมาได้ แต่ว่าต้องรอคิวหน่อย <laughs> นั่นแหละ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ชอบนะคะ